มาชมเลยครับพี่น้องครับ ควาย สำหรับผู้ที่อยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับ มีให้พี่ให้น้องหลายเลยครับพี่น้องอ่ะ ตัวนี้กับบ่มีตำหนิคือกันนะครับเนาะ
บอครับผมรับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ ผมกะสิพาพี่พาน้องเนาะผู้ที่กำลังมองเบิ้งหาควายนะครับพี่น้องครับไปเลี้ยงเนาะกะสิมีทั้งควายงามควายพื้นบ้านแหละครับอยู่นี่ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับก็เป็นคลิปแรกเนาะสำหรับ ใบปอฟาร์มควายงามนะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีควายมาฝากพี่ฝากน้องนี่หลายตัวนะครับเด้อพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้นะครับก็ฝากพี่ฝากน้องนี่ติดตามฟาร์มนี้ไว้ให้ดีๆนะครับเด้อเพิ่นจะมีควายมาไม่ให้พี่ให้น้องนี่ปกติควายจะเข้ามานี่ทุกวันเสาร์หลายเป็นรถหกล้อพุ่นละครับพี่น้องครับนี่เด้อซึ่งพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านท่าประทายตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับนี่แหละบริเวณคอกบริเวณฟาร์มเพิ่นเส้นทางก็ ออกมาจากเมืองสารคามทางตะวันแดงครับพี่น้องครับบ้านท่าประทายทางจะไปทางกำมะละไสนะครับนี่เด้อเอามื้อนี้ ราคาควายนะครับพี่น้องครับสิพามาเบิ่งกันว่าเพิ่นจะเปิดราคาไว้แบบไหนมีควายแบบใดแน่อยู่ในคอกในฟาร์มของเพิ่นเนาะก็จะพาไปทักทายพูดคุยกับทางเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ใบปอฟาร์มครับผม
ใบปอฟาร์มเอาเจ้าของไอ้ฟาร์มนี่ชื่อว่าจังไหนครับ
ชื่อว่าเอครับผม
เอ๋ใบปอฟาร์มนะครับพี่น้องครับเห็นเพิ่นมีช่อง
ครับผม
YouTube อยู่ที่พี่น้องเห็นเป็นไทยลงอยู่ที่ควายงามนะครับหรือว่าควายพื้นบ้านล่ะไปติดตามได้ที่ช่องใบปอ Channel นะครับเนาะ
ครับผม
ใบปอฟาร์ม Channel นะครับก็จะมีอยู่หันละเอาตัวแรกนะครับรายละเอียดของควายตัวนี้กะลักษณะกะถือว่าเป็นควายที่เหมาะจะนำไปเป็นแม่พันธุ์ของหลายๆฟาร์มแหละครับอันนี้ตัวนี้เป็นควายท้องหรือไปครับนี่
อันนี้ครับพี่
ตัวนี้เป็นควายท้องหรือควายแม่ลูกจังไหนครับ
ควายแม่ลูกครับแต่ว่ามีท้องแล้วครับ2 เดือน
แม่ลูกแล้วก็มีแม่ติดท้องพร้อมนะครับพี่น้องลูกมันอยู่ไสครับ
ครับผม ลูกผู้ครับยุหุ่นครับพี่
ลูกตัวผู้อยู่พูดนะครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องเอารายละเอียดส่วนสูงล่ะครับผม
ตัวนี้147บวกลบครับ
147บวกลบอันนี้เห็นเพิ่นวัดอยู่เด้อครับเมื่อกี้เพิ่นมีไม้วัดไม้แทกให้เบิ่งอยู่นะครับซึ่งลักษณะของควายตัวนี้ก็เป็นควาย สายแอฟริกานะครับพี่น้องครับนี่จับฟลาบัตนี่แหละโครงสร้างรูปร่างใหญ่ๆแบบนี้แหละครับซึ่งฟาร์มใหญ่หลายๆฟาร์มสายควายพัฒนาเพิ่นก็จะเหมาะเอาไปเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์นะครับเพราะว่ามันจะให้ในเรื่องของน้ำนมหลายนะครับตัวนี้แล้วก็โครงสร้างที่ใหญ่นะครับสีดำดีนะครับเด้อ
ครับ ขาต้นน้ำเลี้ยงครับ
ขาต้นน้ำเลี้ยงว่าสั่นครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงให้อ้วนเนาะขันมันเต็มมันเห็นตัวใหญ่บักคักเด้อครับพี่น้อง สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ เอาฟังราคานะครับอันนี้ติดท้องแล้วบัดนี้ท้องพ่อไดครับ
พอนี่บ่แน่ใจไหมครับพี่มันไปซื้อมานะครับผม
ครับผมเอาเปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูกแล้ว
เปิดไว้150,000ครับผม
แม่ลูกแม่ติดท้องพร้อมนะครับเนาะซึ่งเป็นลูกตัวผู้นี่ลูกมันจะพูดนี่ลูกของพ่อใดครับ
ครับผม ลูกกันเป็นพอคุ้มฝูงไหมครับพี่
พ่อคุมฝูงนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนะครับค่อยหน่อยไปเล่นอยู่น้ำมูอยู่เดี๋ยวยังไปเบิ่งกันนะครับเนาะนี่แหละรูปร่างส้นหนาส้นเขา ในท้องนี่มันเป็นท้องที่ไหนครับตัวนี้
ประมาณท้องที่3ครับ
ประมาณท้องที่ 3 นี่นะครับ
3 4นี่แหละครับพี่ ประมาณนี้แหละครับ
นี่แหละบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บอครับผม
ไม่มีตำหนิหูเฉียงๆนะครับดำปึดเลยพี่น้องสูงใหญ่ครับผมเดี๋ยวผมจะเบิ้งไห้เนาะนมตัวนี้ก็ซีหัวอยู่นี่ครับพี่น้องบ่ขาดบ่เกินนี่แหละกีบเล็บ
แต่ว่าก็หางดอกอยู่ครับพี่เพราะว่าคันหางบ่ดอกบ่แม่นของแท้ครับ
เพราะว่าอันนี้อันหางมันที่ปลายขาวเพราะว่าลักษณะสายพันธุ์ของเพิ่นสิเป็นแบบนี้เด้อครับพี่น้องครับเป็นกรรมพันธุ์ของเพิ่นแบบนี้นะครับเนาะ
ครับ แมนครับ ครับผม
เอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ150,000ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร062ครับผม9921325ครับผม
ช่อง YouTube
ใบปอฟาร์ม Channel ครับผม
ใบปอฟาร์ม Channel มีแฟนเพจหรือ Facebook บ่ครับ
Facebook ก็มีอยู่ครับผม เดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษครับเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เนี่ยหน้าจอตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะแนบขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับเพื่อผู้อยู่ทางไกลนะครับจะได้สะดวกในการติดต่อนะครับเนาะเอาขอเบิ้งทายยางจักหน้อยนะครับบัดนี้
ครับผม
มีตำหนิขาทกขาถอนบ่ครับพี่น้องจะให้เบิ้ง นี่เดินปกติโตใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเบิ้งอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ นี่ อยากจะได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับมูนี้มันจะให้น้ำนมดีเด้อพี่น้องเด้องัวสายควายสายพันธุ์ตัวนี้
ลูกเก่งครับ ลูกดี
นะ นี่นะครับจังไปเบิ้ง นี่แหละการเดินการยางนะครับไม่มีปัญหารับประกันตามนี้ให้นะครับ
ครับผมรับประกันครับผม
เห็นรถอยู่นี่มีพร้อมส่งให้ได้มั้ยครับอยู่นี่
แมนครับพี่พร้อมส่งครับผม
จังมูนี่ก็ส่ง
นี่ครับอันนี้ล้อไปส่งครับนี่
รอไปส่งนะครับพี่น้องผุนขึ้นรถแล้วตัวนี้จักน้อยรอกับหมุนแล้วครับถ่ายคลิปแล้วอยู่นี่เนาะก็ติดตามไว้เลยนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ใบปอฟาร์ม Channel เนาะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอนี่แหละ จังอยู่ไอ้ข้างบนนี่ก็ถือว่างามอยู่เด้ครับพี่น้องครับ ก็ แต่ละรอบควายที่จะมานี่นะครับก็จะมีทั้งควายพื้นบ้านแล้วก็ควายงามนะครับทั้งแม่ลูกแม่ท้องแล้วก็เพิ่นก็จะตรวจท้องให้แล้วทุกตัวนะครับเด้อที่ว่ารับประกันท้องนะครับเนาะ
ครับ
คุณนะครับตัวผู้น้อยอยู่คุณจังไปเบิ้ง บัดนี้มาดูควายตัวนี้นะครับพี่น้องครับมาเบิ้งว่า
แม่แยกลูกครับผม
ตัวนี้เป็นเคยให้ลูกมาแล้วแล้วก็แยกลูกไปแล้วนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
ให้ลูกมาแล้วจักตัวครับ
ตัวนี้ได้ลูกมาประมาณ2ตัวครับ
ให้ลูกมาแล้วประมาณ2ตัวนะครับพี่น้องครับส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
130ครับผม
ประมาณ130นะครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะ นี่แหละเบื้องลักษณะนะครับพี่น้องครับ นี่130ซึ่งราคาอยู่นี่อันนี้ผมยังบ่หูจักตัวนะครับกับหูไปพร้อมๆกันนี่แหละ นี่นะครับบักพร้าวกีบเล็บใหญ่ๆมื้อนี่แหละเอานี่เอือกใหญ่ๆนี่แหละครับอ่อง2อ่องนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับอันนี้ปากขาวๆนะครับพี่น้อง นี่ ริมฝีปากขาวเลยนะครับเนาะถุงเท้ากับขาวอยู่ด้วยครับตัวนี้มันนั่งถือขีดตมซื่อๆว่า
ครับท่านได้ล่างครับ
นี่ถุงเท้าขาวนะครับเนาะนี่แหละ ตัวนี้หางบ่ดอกครับพี่น้องนี่ควายพื้นบ้านของไทยห้องครับพี่น้องครับ เอาไปใส่พอเราก็ดีๆมันก็ลูกออกมากะสิโตใหญ่อยู่ดอกครับพี่น้อง ช่วงนี้ราคาควายกะเฮ็ดให้เกษตรกรพี่น้องเนาะกะเลื่อมตาอาปากได้ล่ะครับเอาตัวนี้วางไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้47,000ครับผม
47,000นะครับพี่น้องครับอันนี้ เอาไปผสมเอาพี่น้องครับอันนี้แยกลูกมานะครับเนาะ47,000เอาเบื้องไทยยางจังน้อยนะครับบัดนี้ ขีบเล็บกับใบยาวด้วยครับพี่น้องครับเอา นี่ดูท่าเดินนะครับเนาะ นี่แหละ กะบ่มีตำหนินะครับตัวนี้เนาะ
บอครับผมรับประกันตำหนิครับผม
รับประกันตำหนิเดี๋ยวผมสิเบิ้งนมให้เนาะมันสี่หัวบ่บางตัวมันก็มีสามหัวดิครับพี่น้องครับนี่ นมกะสี่หัวบ่ขาดบ่เกินครับบ่มีตำหนิเลยล่ะตัวนี้เอา พี่น้องเห็นบ่ปูนเอาเบิ้งเอา นี่ เบิ้งมุมกว้างๆน้ำครับพี่น้องครับซึ่งปกติแต่ละรอบนี่ควายเขาจะเข้ามาประมาณจักตัวครับ
ประมาณ20กว่าตัวครับผม
20 กว่าตัวเด้อครับพี่น้องครับก็เป็นรถไอ้หกล้อตัวนี้เต็มเลยมั้งครับนี่
แม่นครับพี่
นะครับเด้อพี่น้องครับก็ติดตามได้ ทักโทรสอบถามมาได้นะครับเด้ออยากจะได้ควายแม่ลูกหรือควายทองนะครับผมกับภาพมาเบิงเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่บ่ไกลจากตัวเมืองสารคามครับพี่น้องครับนี่อยู่ติดกันนี่แหละ นี่นะครับต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ ไปดูตัวต่อไปกันครับพี่น้องครับอันนี้ ราคาเปิดมานี่เขาพร้อมส่งบ่ครับ
พร้อมส่งครับผม
ส่งนี่ส่งฟรีฮอดไสครับ
ก็ แล้วแต่ระยะทางไหมครับพี่
โอ้
ก็คุยกันได้ครับผม
คุยกันได้นะครับพี่น้องครับเอากันอยู่ใกล้ๆกันที่ส่งฟรีนะครับ
ครับ เพราะว่ารถ
จังคูทั้งรถนี่ก็น่าจะส่งฟรีบ่ครับตัวนี้
แม่นครับส่งฟรีครับ
อันนี้ก็ไปส่งทั้งกาฬสินธุ์
เพราะว่าอยู่ย่างตลาดครับผม
ยังตลาดกับว่าไกลจากตรงนี้นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อพี่น้องครับเปลี่ยนเมาเปลี่ยนเป็นเขาไห้นะครับพี่น้องครับนี่ ตัวต่อไปนะครับเด้อตัวต่อไปโค้งสร้างไงก็ตัวนี้นะครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ้งไอ้ ควายตัวผู้ที่เป็นลูกของไอ้ จับฟาราบัตเมื่อกี้ขาบักใหญ่เด้อครับลำตัวบักยาวเลยล่ะอันนี้ หางบ่ดอกนะครับจักเดือนละครับตัวนี้
ตัวนี้ได้ประมาณ3 เดือนกว่าครับพี่
ประมาณ 3 เดือนนะครับบ่
ถ้า ครับ
เลี่ยมโตดีนะครับตัวนี้พี่น้องเอาถ่ายบักบึกๆนี่แหละ
ครับ
นี่ผู้ใดอยากจะได้ไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงกันอาจจะได้แหละครับพี่น้องตัวนี้
ให้ลูกเก่งๆครับแม่นี่น้ำนมดีครับ
เนาะ นี่นะครับเด้อมาเบิ่งเอาอะไรออกมาทางนี้นะครับบัดนี้อะไรมาลงมาไปหาแม่แล้ว เดี๋ยวจะมาเบิ่งตัวนี้กันนะครับเอาตัวนี้มานำเลยก็ได้ นี่ มาเบิ่งควายการส่งลูกของแม่นี่ครับพี่น้องครับขาบักใหญ่นะครับเนาะนี่แหละ เห็นไหมครับว่าควายที่เป็น สายพันธุ์แบบนี้นะครับพี่น้องครับ นี่การส่งลูกหลายๆคนที่มักเพราะว่าอย่างเพราะว่าให้ลูกโครงสร้างแข้งขาบักใหญ่นะครับนี่แหละ หางหมางว่าดอกได้อพี่น้องเด้อตัวลูกมันน่ะ3 เดือนแล้วก็เงาหางค้นหางนี่บักใหญ่นะครับพี่น้อง
<laughs>
เอาไปเป็นน้ำกันนี่แหละ เอาเบิ้งตัวต่อไปเลยครับพี่น้องครับ ตัวนี้ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
134ครับผม
134นะครับพี่น้องครับเป็นควายที่ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ขึ้นมาเนาะตัวนี้ให้ลูกมาแล้วจักตัวครับ
ลูกสองตัวครับ
ให้ลูกมาแล้ว2ตัวตัวนี้ผสมไว้ไปครับ
ยังครับท้องว่างครับผม
ยังท้องว่างนะครับพี่น้องครับ
ครับเพิ่งแยกลูกไปครับ
ก็เป็นควายแยกลูกขึ้นกันนะครับพี่น้องครับเอาดูเลี่ยมตัวแล้วก็จะให้เบื้องขานะครับเนาะนี่แหละกีบเล็บครับพี่น้องครับ นี่ สวยๆอยู่บ่ บ่ยาวเด้อครับพี่น้องครับนี่ ด้านท้ายด้านหางกันที่มีคนหางล้นนิดนึงครับผมด้านท้ายนะครับเนาะ นี่สูง134นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะเบื้องนมให้เนาะครับ นมตัวนี้ก็ซี่หัวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บอครับผม
ตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้53,000ครับ
ตัวนี้53,000นะครับเพราะว่าเป็นควายที่ตัวใหญ่ขึ้นมากกว่าตัวเมื่อกี้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง53,000เอาทั้งหนามทั้งพี่ครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเบิ้งมงเขา นี่ตาแต้มแก้มจำด้วยครับตัวนี้ นี่แหละวงเขาหน้าอกนะครับพี่น้องครับนี่
ยืนดีๆยืนดีๆ
สองอ่องใหญ่ๆเลยแหละครับพี่น้อง นี่แหละส่วนข้างหลังนะครับเนาะ วงเขากว้างหรือไม่เอาหนามลงจังไหนครับเดี๋ยวเบิ้งวงเขาให้พี่ให้น้องเบิ้งเปลี่ยนเขาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาอยากจะได้แบบนี้ต่อรองเอาเลย มาชมเลยครับพี่น้องครับควาย สำหรับผู้ที่อยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับ มีให้พี่ให้น้องหลายเลยครับพี่น้อง ตัวนี้กับบ่มีตำหนิคือกันนะครับเนาะ
บอครับผมรับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องเห็นแม่ใหญ่บ่ มาเอาเลยพี่น้องครับได้ควายทองพร้อมตัวบักใหญ่ดูเขาก็เห็นแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง พูดมันบอกไปถนนที่น้ำมันนั่นเนาะ
บอครับ
เอานะครับเนาะตรงไหนเห็นว่าชัดนะครับพี่น้องครับก็ โทรมาสอบถามหรือขอรูปจากเพิ่นได้อีกนะครับเพิ่นก็จะส่งไลน์ให้ไลน์ใส่เบอร์นี้บ่ครับ
แม่นครับเบอร์นี้แหละครับพี่
เบอร์นี้นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เด้อ ใบปอฟาร์มควายงามนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีมาให้แค่นี้
พ่อไปแล้วขาดเหรอ
มื้อนี้มีมาให้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
แม่นครับพี่มื้อนี้เหลือซ้ำนี่ครับ <laughs> ครับผม
มื้อนี้คือเหลือซ้ำนี่นะครับเนาะพี่น้องครับเป็นคลิปแรกแค่นั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปสิหลายสมัยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันในคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง